สวัสดีครับ ท่านผู้ติดตามรายการเป็นข่าวเล่าเรื่องทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้ง ผมก็ได้นำเรื่องเล่าที่เป็นตำนานเกี่ยวกับสัตว์ในเทพนิยาย จะมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกัน พร้อมแล้วกดไลค์กดติดตาม แล้วไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันในวันนี้ นั่นก็คือตำนานของวิหกเพลิงหรือฟินิกซ์ ในตำนานของอียิปต์โบราณ ฟินิกซ์ถือเป็นสัตว์เทพที่ควรค่าแก่การบูชาและยกย่องนับถือ ฟินิกซ์เป็นเทพแห่งไฟ ดังนั้นจึงสังเกตได้จากลักษณะของขนนกของนกฟินิกซ์ ซึ่งจะเปล่งประกายเป็นสีเหลืองทองคล้ายกับเปลวไฟ แต่บ้างก็ว่าฟินิกซ์ปกคลุมด้วยเปลวไฟทั่วทั้งตัว และด้วยความที่เป็นสัตว์เวทตัวหนึ่งที่เป็นเทพแห่งไฟ บางครั้งก็อาจจะพบว่าฟินิกซ์สามารถใช้มนต์ไฟได้ นกฟินิกซ์มีขนาดตัวเท่ากับนกอินทรีตัวโตๆ รูปร่างสวยสง่างาม ส่วนของจะงอยปากและขาจะเป็นสีทอง และมีประกายขนเป็นสีแดงถึงเหลืองทอง ฟินิกซ์มีเสียงร้องอันไพเราะเพราะพริ้ง ก้องกังวานราวกับเสียงดนตรี บทเพลงของฟินิกซ์มีความสามารถในการกระตุ้นความกล้าหาญ และก่อให้เกิดความเกรงกลัวในจิตใจที่กำลังคิดร้ายได้ ฟินิกซ์เป็นสัตว์ที่มีนิสัยอ่อนโยน บางครั้งก็ดูหยิ่งผยอง แต่บางครั้งก็เต็มเปี่ยมไปด้วยมิตรภาพ ตำนานบางเรื่องเล่าขานกันว่านกฟินิกซ์สามารถคืนชีวิตให้แก่ผู้ตายได้ โดยน้ำตาของนกฟินิกซ์มีพลังในการรักษาบาดแผลได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังสามารถฟื้นพลังทั้งหมดให้กลับสู่สภาวะปกติได้อีกด้วย เชื่อกันว่านกฟินิกซ์เป็นสัญลักษณ์แห่งความมีชีวิตเป็นอมตะนิรันดร เพราะมันสามารถฟื้นคืนชีพใหม่มาได้เสมอ โดยเมื่อจากที่ฟินิกซ์สิ้นอายุขัย ห้าร้อย ปี หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ปี ร่างกายของมันจะลุกเป็นไฟ จากนั้นลูกนกฟินิกซ์ตัวใหม่ก็จะฟื้นคืนชีพมาอีกครั้ง ตำนานของนกฟินิกซ์ปรากฏอยู่ทั่วไปในอารยธรรมโบราณ โดยมนุษย์เชื่อกันว่านกฟินิกซ์นั้นเป็นนกที่สวยงามที่สุดในโลก และคาดว่าเป็นเครือญาติเดียวกันกับหงส์หรือนกยูง ฟินิกซ์จะมีสีแดงเข้มคล้ายสีของไฟ และมีแผงคอเป็นสีทอง ผสมด้วยสีแดงและสีน้ำเงิน บางทีก็ว่าเป็นสีม่วง หรือมีห้าสี ตามแบบความเชื่อของจีน ซึ่งสีแต่ละสีที่ปรากฏขึ้นมา น่าจะเป็นการผลัดขนหลายๆครั้งตลอดช่วงอายุของมันในช่วงระยะเวลา ห้าร้อย ปีที่ผ่านมานั่นเอง วรรณกรรมกรีกโบราณ ที่มีชื่อว่า Account of Egypt ที่แต่งขึ้นโดยกวีเฮโรโดตัส เมื่อประมาณ สี่ร้อยสามสิบ ปีก่อนคริสตกาล เป็นวรรณกรรมเรื่องแรกที่กล่าวถึงนกฟินิกซ์ ตามตำนานกล่าวเอาไว้ว่า เมื่อนกฟินิกซ์ใกล้จะหมดอายุขัยในช่วง ห้าร้อย ปี มันจะเริ่มรู้ถึงชะตากรรมที่เปลี่ยนแปลงไปของตนเอง โดยจะสร้างรังกองฟืนไม้ เครื่องเทศที่มีกลิ่นหอมขึ้นมา แล้วนั่งคอยที่กองฟืนแห่งนั้น พร้อมร้องเพลงอย่างสบายใจ เมื่อแสงแรกของดวงอาทิตย์สาดเข้ามา ต้องกายของฟินิกซ์ มันก็จะเผาตนเองด้วยไฟจนไหม้กลายเป็นเถ้าถ่าน หลังจากนั้น ฟินิกซ์หนุ่มตัวใหม่ก็จะถือกำเนิดขึ้นมาโดยเริ่มนับอายุขัยเป็นศูนย์ใหม่นั่นเอง จากนั้นมันจะต้องทำภารกิจโดยการรวบรวมเอาเถ้าถ่านของพ่อแม่ที่ดับสูญไปแล้วไปฝังที่วิหารเฮลิโอโปลิส หรือนครแห่งตะวันในอียิปต์ แล้วจึงสามารถบินกลับมาใช้ชีวิตอยู่อย่างเป็นปกติได้จนกว่าจะถึงเวลาเปลี่ยนร่างอีกครั้ง ส่วนจุดกำเนิดของฟินิกซ์ สันนิษฐานว่าน่าจะมาจากหนังสือแห่งเวทมนต์ที่มีชื่อว่า Book of Death เรื่องราวในหนังสือเล่มนี้กล่าวถึงนกยักษ์ขนาดใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายกับนกฟินิกซ์ นกยักษ์ตัวนี้เป็นต้นแบบของวิญญาณอิสระที่ลุกขึ้นมาจากกองเพลิง จากนั้นจึงเคลื่อนที่ไปยังเฮลิโอโปลิสเพื่อประกาศยุคใหม่ และด้วยความที่แสงอาทิตย์สาดส่องจากทิศตะวันออกสู่ทิศตะวันตก นกยักษ์ตัวนี้จึงปรากฏกายขึ้นมาพร้อมกับการต้อนรับเช้าวันใหม่ จนถือเป็นสัญลักษณ์แห่งไฟและดวงอาทิตย์ ก็เพราะเหตุนี้นี่เอง การฟื้นคืนจากความตายโดยการกำเนิดใหม่จากกองเถ้าถ่านของตัวเอง ถือเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้แก่ศิลปินทั้งหลาย ทั้งนักกวีและนักเขียน ได้นำเอาเรื่องราวเช่นนี้ไปเผยแพร่ต่อจนในที่สุดเรื่องราวของนกฟินิกซ์ก็แทรกซึมเข้าไปอยู่ในวรรณกรรม หรือนิยายหลายต่อหลายเรื่อง จนดูสมจริงสมจังและน่าเชื่อถือ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับเรื่องราวตำนานของฟินิกซ์ที่ทางรายการเป็นข่าวเล่าเรื่องได้นำมาให้ท่านได้รับชมรับฟังกัน ยังมีตำนานของนกฟินิกซ์อีกหลายเรื่องเล่า เราจะนำมาเล่าในตอนต่อไป ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วย อยากจะให้เรานำเรื่องไหนมาเล่าก็พิมพ์บอกกล่าวกันมาด้านล่างคอมเมนต์ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ